สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่ในเกม Salt and Sacrifice พาร์ทที่ สิบสอง กันค่ะ ซึ่งจากที่จบคลิปไปก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้แอบไปฟาร์มจอมเวทผู้ใช้ศพมา ก็คือคุณคอปูแมนเซอร์เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาของมาสร้างอีโต้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยได้ซอลมาเพิ่มด้วย ก็เดี๋ยวจะมาอัพเลเวลกัน แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ย เรากะว่าเดี๋ยวจะมาอัปเกรดของ เสร็จแล้วก็จะมาตามหา questline เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่เราคิดว่ามันขาดตอนไป ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Amben ค่ะ แล้วถ้าเกิดเวลายังเหลือเยอะเนี่ยค่ะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาลุย Corvius Mire กันต่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาลองดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ จัดไป อ่าฮะ ปิ้ว ได้มาสองเวลเหมือนเดิม ทีนี้เราจะอัพอะไรดีคะเนี่ย เราอัพปาอีโต้ไปถึงไหนละ ปาอีโต้ คลาสสามอัพไปแล้ว คลาสสี่ เราต้องอัพถึงคลาสสี่เลยไหมคะ หรืออัพอันนี้มาเผื่อ two handle คลาสห้าดี เอาไงดีเนี่ย หรือว่าอัพเลือดไว้หน่อยดีกว่าคะเนี่ย เลือดกับความอึดนี่ก็น่าสนใจอย่างมาก เลือดกับอึดก่อนไหมคะ แล้วค่อยมาอัพ strength เนอะ โอเค อัพอึดต่อก่อน หนึ่ง point เลือด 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 โอเค ถึกเพิ่มขึ้นมานิดนึง มีเลือดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง โอเค ฮึบ เดี๋ยวมาสร้างของกันดีกว่าค่ะ มาสร้างอีโต้กันเถิด ใช่อันนี้ไหม โอเค ของพอสร้าง จัดไป เราจะไม่ปาขวานกันแล้วค่ะ เราจะมาปาอีโต้กันละ แล้วอันนี้แหวนสร้างได้ไหม เพิ่มพลังโจมตี เฮ้ย ของเหลือพอ เอาด้วยแล้วกัน จัดไป <laughs> ได้ของมาเพียบ เอาอันไหนออกดีนะ อันนี้เพิ่มเลือด อันนี้เพิ่มพลังป้องกัน อืม อ่ะ เปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังโจมตีแทน แล้วก็เปลี่ยนขวาน เป็นอีโต้ แรงขึ้น แรงขึ้นเยอะเลยค่ะ ว้าวซ่ามาก เราจะปาอีโต้สับหน้าบอสกันนะคะ มา มาดูกันว่าอัปเกรดได้ไหม อัพ เกรดไม่ได้แล้ว อีโต้ล่ะ อีโต้อัพได้หน่อยนึง อัพไป อู้อย่างแรง อุ้ย หน้าแหกแน่ค่ะ หน้าแหกแน่ค่ะทุกคน โอเค เหมือนถ้าจำไม่ผิดของที่เราเก็บมาได้ในห้องที่เราจะเจอ เอ็น พี ซี อะค่ะ น่าจะเอามาให้คนคนนี้ได้นี่ไง ในที่สุด Tome of Fate ก็มา <laughs> Bol Gerahn ได้พบชะตากรรมของมันแล้ว แต่ว่าจุดจบของจอมเวทชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ในที่แห่งนั้นเนี่ย ก็ได้เป็นสิ่งที่ข้าได้รับรู้สักที จงทำมันซะ หมายความว่าไง เอ่อ โอ้ Fate Mage Hunt อ๋อ มันเป็นการเพิ่มการล่าจอมเวทขึ้นมานะคะ อืม อืม อันนี้เขาก็บอกว่าองค์ราชาอัลนอร์เนี่ยก็ตามหาศพของเอลเดอร์อยู่นะคะ ข้าจะยอมรับแล้วกันว่าข้าเชื่อว่ามันหายไปตามกาลเวลาแล้ว ถ้าเจ้าอยากที่จะค้นหา rune ที่จะนำไปสู่ที่แห่งนั้นเนี่ย เจ้าก็ต้องลองคุยกับ Elder Tree ใน Corvius Mire ดู อ๋อ เขาบอกว่าต้นไม้พวกนั้นน่ะ มันจำได้ โอเค Fate Mage Hunt แต่ว่าเราคงยังไม่ไปเล่น Fate Mage Hunt นะคะเนี่ย คิดว่า เพราะเนี่ย โอ้ พวกนี้นี่เอง Nameless อันนี้น่าจะเป็น Fate Mage Hunt ที่ว่า อ่ะฮะ อันนี้ Dawnight Corporation น่าจะเป็นการเล่นออนไลน์หรือว่าเล่น quest ประจำวันอะไรพวกอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่แห่งแรกกันก่อน ลองไปตามหา เอ็น พี ซี ที่ว่ากัน น่าจะเป็นโซนนี้แหละค่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ไปกัน ฟึบ อ่าฮะ เก็บของ ฮะ ใช่โซนนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ว โอ้ บินบินบิน โอ้ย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  โหเขาถึกมาก โอ้โห เขาถึกมาก เขาถึกมาก โอ้ย เออ กว่าจะตาย โอ้ ได้ของด้วยแฮะ ไม่ใช่โซนนี้เหรอ หรือว่าทางนี้ ไม่ใช่ จำได้ว่าเป็น เกรมอสมาเอ้ย เฮ้ย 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 เสียงอะไรตกใจหมด อู้ เขาไฟอะไรกันเนี่ย ไม่ได้อยากสู้ด้วยเฟ้ย อ่าใช่ นี่ไง Grey Moss Mire ปัญหาคือ น่าจะเป็นโซนนี้แหละค่ะ จัด ไป โอ้โห เกือบโดนกับดัก คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า มีใครอยู่ที่นี่ไหม เอ๊ะ ข้างล่างอีกเหรอ เอ้า ไหน มีใครอยู่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ Grey Moss Mire เฮ้ย แอะ ล่วงมาไกลเลยค่ะ ฮิวก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ จะเป็นตรงไหน นี่เปล่า น่าจะเป็นตรงนี้แล้วค่ะ คิดไม่ออกละ ถ้าเป็นจุดอื่น อันนี้ไงเจอแล้ว ในที่สุดก็เจอ สวัสดีค่ะ คุยต่อ ถ้าเจ้าถามข้า ข้าก็คิดว่าพวก Inquisitor เนี่ย ก็แค่คอยระวังไม่ให้พวก Inquisitor เนี่ย ได้รับพลังที่มากเกินไป อ๋อ ก็เลยไม่ให้ศึกษาศาสตร์ต้องห้ามเหรอ โอ้โห บทพูดเขาเยอะแฮะ มีหน้า แสดงว่าคราวที่แล้วที่เรามาเนี่ยค่ะ เราอาจจะคุยกับเขาไม่ครบ หลังจากที่ข้าอ่านสิ่งที่ต้องอ่านทั้งหมดแล้วเนี่ย ข้าคิดว่าข้าคงที่จะเดินทางไป Bol Gerahn เนี่ย ในวิหารเนี่ย น่าจะมีความลับต่างๆ ที่น่าสนใจรอข้าอยู่ อ๋อ โอเค น่าจะหมดแล้ว แสดงว่าเขาน่าจะไปต่อที่ Bol Gerahn ละ ที่ที่เราไปแล้วไม่เจอใคร แต่ว่ามีพวก เขาเรียกว่ามีคัมภีร์ต่างๆ เหมือนตรงนี้เลยอะ่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันเนี่ยแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวตัดชุบฉับไปเนอะ น่าจะเป็นมุมซ้ายล่างนี่แหละค่ะ เอ๊ะ เขาหายไปไหนกันหมด โอ้โห มานี่แทน มารุมอะไรกันอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะมาสินะ แต่เราไม่สู้ด้วยหรอก อุ้ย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  เราจะมาหาคุณ Amben เอ๊ะ หรือ amben จำชื่อเขาไม่ได้แล้วค่ะ โอเค ฝีมือการ platforming ใช้ได้เลย นี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้ที่เรามาเก็บของ สวัสดีเจอกันอีกแล้ว สวัสดี ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะเพื่อน ดูห้องสมุดนี้สิ มันสุดยอดไปเลย นี่คือห้องสมุดเขาเหรอเนี่ย ข้าถูกดึงดูดอย่างมากจากสิ่งที่ข้าได้อ่านในที่แห่งนี้ ทั้งเรื่องการสืบเชื้อสาย เรื่องยา และก็เรื่องพงศาวดารต่างๆเนี่ย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์เนี่ยแหละ มันยอดมาก ยิ่งศาสตร์ต้องห้ามนะ มันเยี่ยมเลย ทำไมถึงต้องห้ามพวกกลิปด้วย มันก็เป็นแค่เครื่องมือ เครื่องมือเนี่ยมันก็อันตรายทั้งหมดแหละ ถ้ามันอยู่ในมือของคนไม่ดี หืม ลองคิดถึงมีดดูสิ อักขระต้องห้ามเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับมีดงั้นเหรอ เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในมือคนผิดเนี่ยมันก็จะอันตราย อืม อ่ะ เหมือนก็ได้ ใช่เลย พวกมันเหมือนกัน ถ้างั้นทำไมถึงต้องห้ามพวกสัตว์อักขระด้วยล่ะ ถ้ามันเป็นแค่วิธีการหนึ่ง แล้วพวกเราก็เป็นผู้ที่ไล่ล่าแล้วก็กลืนกินจอมเวท ความช่วยเหลือจากอักขระต้องห้ามเนี่ยก็ไม่แตกต่างไปจากดาบยักษ์อันคมกริบเลย อืม ข้าใกล้จะอ่านเนื้อหาในที่นี่จนหมดละ ข้าวางแผนที่จะเดินทางไป Corvius Mire ต่อ บางทีเราอาจจะได้เจอกันที่นั่น แน่นอน นั่นไง โอเค เจอกันที่นั่นต่อนะคะ ไม่มีของให้เลยเหรอ ถามจริง โอเค มาลุย Corvius Mire กันต่อดีกว่า จัดไป ในที่สุด <laughs> quest เอ็น พี ซี ก็คืบหน้าแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เอ จากบอสตัวนั้นที่เราสู้ไป เอ้ย ไม่ได้จะสู้แบบเอง เอ่อ จะหาจุดกระโดดเฉยๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ตามติดชีวิตจริงๆ คุณนี่ โอ๊ย หล่น ฝีมือการโดดใช้ได้เลยค่ะ เอาไงดี อันตรายไปนิดประตูนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย ไม่ถึงอยู่ดี โดดมานี่ โดดมานี่ โอเค ใช้ตรงนี้ไปไหนนะ ขึ้นข้างบนใช่ไหม อุ๊ย ทำไม เอ่อ ฝั่งนี้ไม่ โอ้ นี่ไงเปิดแล้ว โอเค มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนค่ะ ไม่งั้นมันไม่ล่อสายตาขนาดนี้หรอก จัดไป ต้นไม้ใหญ่หืม The Great Tree ทำไมโซนมันดูให้ feel boss fight จัง เอ๊ะ งงบุ๋ย เหมือนเปิดทางเฉยๆเลย งงเลยค่ะ หรือมันต้องขึ้นไปตรงนี้ ใช่ปะ อุ้ย ศัตรูใหม่ยุง เอ้ย โดนหนีบซะ อ่าฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ้ย หนึ่ง สอง สาม เอ้ย รอดเว้ย เอ้ย เดี๋ยว มีจุดทรงจุด save มีอะไรอย่างนี้ไหมคะเนี่ย น่ากลัวจัง มีทางลัดไหมอะ กลัวจะขึ้นมาไม่ได้อีกรอบนึงค่ะ เอ๊ะ อุ้ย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  โอ้โห หลบเนียนมาก โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้เดี๋ยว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  หลบเนียน หลบเนียน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ย่า กรรไกรคีบยุงค่ะ <sighs> อ่า อุ้ยจุด save เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม ทำไม feel มันดูเหมือนแบบ อันตรายยังไงชอบกล อืม แลดู อันตรายยังไงชอบกลจริงๆอะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เออ เปิดได้ว่ะ ทางลัดหรือเปล่า ไม่ใช่ทางไปต่อเหรอ โอ้โห ศัตรูใหม่ น่ากลัวมากค่ะ ฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาไปไหนเอ่ย ชืบ เดี๋ยวนะ ฝั่งขวาไปไหน อื้อหือ ข้างบนนี่ลานสู้บอสปะ เดี๋ยวนะ โอ้โห อันนี้นี่ อ้าว หนีบนี่ มันมีทางเชื่อมทางอื่นไหมคะ ที่ไม่ต้องโดดมาจากตรงนั้น ฮะ เรากำลังไปไหนเนี่ย อู้ อันนี้ไม่เปิด อุ้ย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  อีเกลียดแมลงมาก โอเค ไปไม่ได้ ชัดเจน โอเค ฮึบ โอ้ย กลัวล่วงมาก แต่ข้างบนนี่มัน นี่มันบอสชัดๆเลย ดูทรง เอาไงดี อืม ควรไปลองสู้กับเขาเลยไหมคะ เพราะข้างล่างก็มีจุดเซฟใกล้ๆ ตายก็ขึ้นมาใหม่ อ่ะ ลองดู ลุย คุณคือใคร Sapblood Heart โอ้ โอ้ ไปโดนด้วย แย่ละ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห โอ้ลมปากเขารุนแรงมาก โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย รอด เฮ้ย โหแรงแรงแรง แรงมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคท่านี้แรงใช้ได้ท่านี้แรงว่ะ เฮ้ยไม่ได้หรอ โอ๊ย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  เฮ้ยแรงใช้ได้เลยว่ะทุกคน เขาจะตายแล้วอะชิลมากค่ะ ไปซะ ชิลมาก เป็นบอสที่ไม่ได้ชิลขนาดนี้มานานมาก สวัสดีสวีดัต ชิลจริงจัง ชิลเกินไปนะเธอชะลาลา อันนี้ไปไหน โอ้ อ๋อได้รูนเพิ่ม อ๋อ เปิดที่ใหม่แล้วเหรอเร็วจัง รู้สึกว่ายังสำรวจที่นี่ได้ไม่ถึงไหนเลย อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค ฝั่งซ้ายไหม หรือจะไปเซฟก่อนดี โอเค อุ้ย โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ทางไปไหนเอ่ย อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ศัตรูใหม่หรือว่าใคร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เอ็น พี ซี โอ้ย หนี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  ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมาก ไม่ไหวไม่ไหว ตรงนู้นนี่อะไรเนี่ย จอมเวทแฮะ เรา ทำยังไงดี โอ้โหโคตรถึก คุณถึกมากค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนมันเปิดทางเชื่อมจุดอื่นก่อนได้ไหม ฮึบ โอ้โดดไปไม่ถึงอยู่ดี อืม ทางเชื่อมข้างบนเหรอ หรือต้องลงมาเปิดประตูข้างล่าง หาทางเปิดประตูข้างล่างกันดีกว่าค่ะ เพื่อชีวิตที่สงบสุขแล้วก็หนีก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ คุณน่ากลัวมาก อะไรเนี่ย ทำไมเต็มไปด้วย คุณพี่คนนี้ฮะ แล้วที่นี่ที่ไหน ใครก็ได้บอกฉันที โอ๊ะ เฮ้ย โอเค ตั้งใจโดดละ เออ อู้หู มันคือตรงนี้นี่เอง แล้วไปไหนต่อได้ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ย ใหม่ดิ ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย อ่าฮะ โอเค แล้วไง อู้ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค มีจุดเซฟอยู่ โอ้ย น่ากลัวอีกแล้ว มันต้องมี something แน่เลย งั้นเราเซฟก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวหาทางมาลุยใหม่กันค่ะ กลับไปอัพเวลกันก่อน เป็นพวกขี้ป๊อต เน้นช้าแต่ชัวร์ค่ะ ตึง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 โอเค สองเวล อัพอะไรดีตอนนี้ พลังชีวิตสักสองไหม โอเค พอละ ที่เหลือก็เดี๋ยวอัพความถึกกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอัพ strength รัวๆเลยค่ะ น่าจะโอเคนะ ต้องอัพ conviction ด้วยไหมเนี่ย อัปเกรดอะไรได้บ้างเอ่ย ไม่มีของอัพต้องหายังไงคะเนี่ย Frostpear Tio อ่า อันนี้อัพได้ ถ้าอัพได้ อัพเกราะนี่ก่อนดีไหม จะได้ถึกขึ้น อ่าฮะ แล้วทีนี้มันมีตัวไหนที่ drop ไอของอัปเกรดอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลบ้างละ อยากได้ของมาอัพ อีโต้บินกรีดฟ้า โอ้ นี่ไงค่ะทุกคน ตอนนี้เปิดโซนใหม่ละ เดี๋ยวเราจะไปลุยโซนใหม่เลย หรือว่าจะสำรวจ Corvius Mire ต่อก่อนดี ตอนนี้เราค่อนข้างเอียงไปทางสำรวจ Corvius Mire ก่อนนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะตัดจบแค่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมาลุย Corvius Mire กันต่อค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมันจบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ